สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ONE PUNCH MAN ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมจารย์เจมส์นะครับ วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ เราก็จะพามาสุ่มวงล้อปลุกตื่นนะครับ เจ้าฟินิกแมนนะครับ SSR บวกนะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องขอบคุณคุณโต้นะครับ ที่ส่ง ID ให้เรามาสุ่มเจ้าฟินิกแมนนะครับ ในวงล้อปลุกตื่นนะ ส่วน ID คุณโต้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 480 นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้รวมกับเซิร์ฟเวอร์ตัวรองจานนะครับเซิร์ฟ 479 นะครับ ตอนนี้คุณโต้ก็อยู่อันดับที่ 6 นะครับ พลังอยู่ที่ 19 ล้านนะ ส่วนจานก็อยู่อันดับที่ 5 นะพลัง 20 ล้านนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะ วันนี้คุณโต้ก็ได้เตรียมแบงค์มาให้เราแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,766 นะครับ แล้วก็มีตั๋วอยู่ที่ 8 ใบนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มกันทีละ 3 ใบเลยนะ ไม่รู้ว่าจะการันตีไหมนะครับ แต่คุณโต้บอกว่าอาจจะขาดอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไปกดแบงค์เพิ่มได้นะ แต่ว่าส่งมาให้จารย์เจมส์บางทีนะครับ ไม่มีหรอกครับการันตี จารย์เจมส์มือทอง เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะ สุ่มทีละ 3 ใบนะครับ มาดูรอบแรกนะครับ รอบแรกก็ได้หีบเลือกอุปกรณ์นะครับ status โจมตี status รองก็โบนัสโจมตีนะครับ โอ้โห ครั้งแรกก็ได้แล้วอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ หมุน 3 ใบเลยนะ รอบที่ 2 ก็ยังเกลืออยู่นะ โอ้โห เราจะซื้อทีละ 3 ใบพอนะ เราแบบประหยัดงบนะครับ หมุนทีละ 3 นะ ซื้อทีละ 3 แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค หวังว่าจะไม่การันตีนะ ไป ได้ยินปลุกตื่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มีอยู่ 3 ก้อนนะตอนเนี้ย โอเค เราขาดแค่ฟินิกกับฟินิกร่างแรกนะ ก็ถือว่าเราอัญเชิญเจ้าฟินิกเอเดดาบวกได้แล้วนะ เพราะหินเราก็มี 3 ก้อนแล้วนะ เราก็ขาดแค่ก้อนเดียว โอเค ไปกันต่อเลยนะ กี่ครั้งแล้วไม่รู้นะ แต่ว่า เฉียวเฉียวเกือบได้ ไปเราไปกันต่อนะครับทีละ3ใบแล้วกัน หวังว่าจะไม่ต้องกดแบงค์เพิ่มนะ เขียวเขียวนะตอนนี้เราต้องการ ฟินิกซ์ ร่างแรกก็ลูกแก้วปลุกตื่นแล้วก็หิน พัฒนาอีก1ก้อนนะครับ หวังว่าจะไม่เกลือนะ รอบนี้เกลือนะ แบงค์ลดเร็วมากใช้ทีละ78แบงค์อ่ะ สามตัว ได้หินพัฒนาก็ไม่ได้ โอเคไปกันต่อนะครับ ได้ไหม ได้คอสตูมโซนิกนะครับรอบนี้ก็ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามนะ สวยมากๆเลยครับ โอเค ไปนะครับอีก78แบงค์ เหลือ 1,116 แล้วนะ นี่เราได้หินพัฒนาแล้วนะครับตอนนี้เราขาดแค่ ลูกแก้วกับฟินิกซ์ร่างแรกนะ จานจะไม่ทำให้คุณโต้งผิดหวังนะ ที่ส่งไอดีมาให้จานสุ่มนะครับ รู้จักจารย์เจมส์มือทอง100%แล้วเราได้ฟินิกซ์ร่างแรกแล้วนะตอนนี้ เราหวังว่าเราจะไม่เกลือนะครับคลิปนี้ นี่มาแล้วไปกับพวกเราเถอะ พาเจ้าไปค่ายฐานใจของพวกเราโอ้ย มาแล้วนะครับผงลูกไฟนะ
我々は敵ではない。
ตึงจัดจัด
興味が湧くはずだ。
โอเค ตอนนี้เราเหลือแค่ลูกแก้ว ปลุกตื่นแล้วนะครับ ไปอีก3ใบ หวังว่าเราจะไม่เกลือนะ มันเลยไปนิดนึง ไปกันต่อเลยนะครับ เหลือ800แบงค์แล้ว เราจะไม่หมด เลยไม่ใกล้เคียงเลยรอบนี้ ไปครับ เหลือ804แบงค์แล้ว ฉันจะไม่ทำให้คุณโต้งผิดหวังนะครับต้องเชื่อมั่นในตัวจานนะ เชื่อมั่นในดวงของจานนะ สายฟรีมาสุ่มของเติมอย่างนี้มันต้องดวงดีดี ไปกันต่อนะครับเหลือ600แล้ว หวังว่าจะไม่เกลือกัน มันเลยไปอ่ะ โอ้โหไม่ได้ด้วยไม่ได้คอสตูมด้วยไม่ได้ชิ้นส่วนด้วย ไปกันต่อ เกลืออีกแล้ว เหลือ570แล้ว คุณโต้นะครับ จานรู้เรียกชื่อถูกว่าเมื่อกี้คุณโต้นะคุณโต้ เกลืออีกแล้ว คุณโต้สาเชื่อใจจานนะ ไม่นะ300แบงค์แล้ว ไม่นะ ไป ผมว่าจะไม่การันตีนะครับขอหินพัฒนามาก่อนก็ได้ โอ้โห เมื่อกี้มันถ้ามันขยับอีกนิดนึงก็ได้นะ ไม่นะ ผมว่าจะไม่เกลือนะ ขานเข้าแล้วคุณโต้ เสียวอยู่นะเนี่ย โอ้โหเลย โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วเหรอ คุณโต้ หวังว่าจะไม่ว่าจานแล้วถ้าเกลือ มันได้เลยบุกตื่น เอาไงดี เดี๋ยวเราไปผสานกันเลยนะ เดี๋ยวที่เหลือให้คุณโต้มาตัดสินใจเองนะว่าจะหมุนเอาหินพัฒนาปีศาจไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้แล้วนะ โอเคเราไป อัญเชิญพร้อมๆกันเลยนะ โอ้ยนี่เลยครับฟินิกแมนแต่เราจะเอาฟินิกแมน SSR บวก ไป ประสานเลยประสานเลย โอเคบุกตื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาแล้ว โอ้โหนี่นะครับ สถานะศัตรูออกจากสนามเพื่อนร่วมทีมคืนชีพนะครับโอ้โห สุดโกงนะครับในชั่วโมงนี้นะสำหรับเจ้าฟินิกแมน SSR บวกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ น่าจะอยู่ตัวสุดท้ายนะ นี่นะครับโอ้โหมา2ดาวเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าทีมเลยนะครับ นี่มาดูเข้าทีมนะครับนี่ อย่างหล่อนะครับถ้า แต่ไม่ค่อยแตกต่างจากฟินิกซ์ร่างแรกนะครับเดี๋ยวเราให้ดูฟินิกซ์ร่างแรก ก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะ แค่ ถ้ายืนแบบ จากยืนแบบ ตรงๆมาแล้วก็เอียงๆมา <laughs> ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโต้ด้วยนะครับที่ ส่ง ID มาให้เรา สุ่มวงล้อนะครับก็ได้ก่อน ก็ได้ก่อนการันตีนะครับ แล้วก็ไม่เสีย แบงค์ส้มเพิ่มนะ ก็ถือว่าไม่เกลือแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จารย์ก็ ขอลาเพื่อนๆในเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์ทำคลิปไปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ